สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำไข่ออนเซ็นกันนะคะ ไข่ออนเซ็นเป็นอะไรที่อร่อยมากๆ ไข่แดงหนึบ ไข่ขาวครีมมี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นไข่ไก่สี่ฟองนะคะ วันนี้เราก็จะเติมน้ำหนึ่งลิตรนะคะ สำหรับสูตรนี้นะจะใช้ได้ไข่ สามถึงหก ฟองนะคะ ตั้งไฟให้น้ำเดือดจัดก่อนเลยค่ะ พอน้ำเดือดจัดแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเตรียมปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราเติมน้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำก๊อกธรรมดานี่นะ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็นำไข่ใส่ลงไปได้เลยนะคะ สำหรับสูตรที่ใช้ในวันนี้นะคะ ไข่ที่เราใช้จะเป็นไข่เบอร์สองถึงเบอร์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้ เบอร์สองก็ได้ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จะต้องเป็นไข่ที่เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแช่ตู้เย็นไว้ก็คือนำออกมาพักไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะคะ พอใส่ลงไปแบบนี้นะ ปิดฝาได้เลย เสร็จแล้วจับเวลานะคะ สิบเจ็ด นาทีค่ะ ครบเวลานะคะ ก็ให้เรานำไข่ขึ้นมาแล้วก็พักไว้ในน้ำเย็นนะคะ เป็นน้ำอุณหภูมิปกตินี่แหละ เพื่อให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูไข่ออนเซ็นของเรากันนะคะ นี่สวยงามน่าทานมากๆค่ะ นี่นะคะ ได้ออกมาแล้วค่ะ ไข่ออนเซ็นของเรา ไข่แดงยังเป็นครีมเหนียวหนึบหนับนะคะ ส่วนไข่ขาวก็จะข้นนุ่มน่าทานสุดๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไข่ออนเซ็นของเรา ไข่แดงเยิ้มๆ ไข่ขาวเนียนนุ่ม ทำง่ายมากๆ อย่าลืมลองทำกันค่ะ